เอาดีๆได้
กำลังสิอ่านไป
จะชี้ที่ไปเอา
ได้บ่
จับไปหนึ่งเด้อจับไปหนึ่ง
เออ จะสิได้บ่
ได้ ได้อยู่ที่
มีการตีอีก
ได้อยู่
ไป
ได้
<laughs> ค่อยๆค่อยๆ
นั่นไม่ไปหรอก เรียนละ
เออ ไปแล้ว สบายดีทุกคนมื้อนี้มาพบกับน้องอู
สบายดีทุกคน
คือน้องไม่ขึ้นมานี่เลย
เนาะพบกับซองน้อง Oulongxan
ขึ้นไปเลยเลยลูก
ทุกคนมื้อนี้มีกล่องปริศนามาเนาะปริศนาแท้ๆบ่ฮู้ว่า
บักใหญ่
บ่ฮู้เลย
แม่นแม่นของผู้ใดฝากมาเนาะขนส่งขนส่งตัวนี้หั่นน่ะอู้บ่ได้ใช้บริการเพิ่นโดนโดนแล้วเนาะเพิ่นโทรมาว่ามีเครื่องมาเด้อว่าสิก็คิดว่าเป็นกล่องน้อยๆเด้แต่มาเบิ่งอันค่าอัน
โอ้ยมันซื้อเครื่อง
ค่าฝากหั่นน่ะ อยู่ที่ อันค่ากล้องนี้มีน้ำหนักอยู่ยี่สิบเอ็ดกิโลราคาฝากอันอยู่ที่อันฝากแต่เวียงจันทน์มา Oulongxan สี่สิบแปดพัน แต่ว่าแต่บ่ฮู้ว่าไผฝากมาให้แบบว่าอันนั้น
จากลองอันคนลาวแม่นบ่
แต่ว่าเพิ่นเขียนชื่อไว้นี่นี่ เขียนชื่อไว้นี่แล้วก็เขียนเบอร์โทรอีก แบบธรรมดามีคนฝากเครื่องมาให้นี่ต้องแบบมีแบบว่าเพิ่นสิแชทมานะเออน้องอู่ฝากเครื่องมาให้เด้ออันเด้ออันเด้อสิอันนี้บ่มีเลย แต่ว่าเพิ่นเขียนชื่อมาว่า นายวิไสบุญนาคสิบแปดหมู่ บ้านหนองไห ตำบลหนองแปน อำเภอ อ่ะเดี๋ยวว่า
เอาเพื่ออะไร
มัดจาอีหยังวะ อ่านบ่ได้
อำเภอ
มัด
ราชสี
<laughs> มัดจาเอ้ยอ่านบ่ได้เด้อทุกคน
<laughs> ประมาณนี้แหละ
อ่านบ่ได้
นะ
จังหวัดขอนแก่น โอ้ยอันนี้เบอร์โทรอุ้ยมีเบอร์โทรเด้ นี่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 เบอร์โทร
เอามากระโทรบ่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวอันบัตรแกะกล่องแล้วสิโทรหา
เอาโทรได้ป่ะเบอร์เล้านี่เด้
เบอร์ไทยเด้
จะมีเบอร์ไทยป่ะ
เอาก็เอาเบอร์ลาวโทรออกเบอร์ไทยก็ได้
ได้ป่ะโอ้
ได้
ได้ก็อีแม่
ได้ก็
บ่เคยจักเทื่อ
โทรได้แม่ให้โทรได้
อันนี้มาจากขนส่งเจนุชอันนี้นะเพิ่นบ่ได้ให้สปอนเซอร์เขาดอก
บ่เอวบ่เอว
ลองบ่ฮู้ว่ามีของพอได้แต่ว่าอยากน้องตุ๊กอยากฮู้อยากเห็นนะ
นี่ ว่าเอาไปเอามา
เห็นบ่ เต้ยก็อยากฮู้อยากเห็นคือกัน
<laughs> ต้อยเป็นคนไปเอามา
ตากล้อง
พวกเราพากันไปแล้วเว่เอาตัวเนาะ
เอาไปว่าสั้นใส่ทั้งหลังกันจนว่าเต็ม กองใหญ่แท้ใหญ่ว่ะอันนี้สั่งก็กิ๊กสาวน้อยลองสานเนาะ
แต่ว่าบ่รักปานเลยนะสบายดีเนาะทุกคน
อ่า
เฮ้ย
ป้าแม่เดี๋ยวเนาะ
รุ่นขนาดกระรุ่นด้วยกันหอยกระรุ่นด้วยกันว่ามันจะมีอย่างไง
เราก็อยากรู้ว่ามันมีของเราไหมสิ
ป้าเป็นคนแพ็คดีขนาดใด
บ่แบบอยากฮู้ว่ามันคืออันเดินนะ
อืออือ
ซึ่งมันโดนแห้งนะก็เลยอยากฮู้ว่ามันคืออันเด้อ
บอกบ่ฮู้ว่าของผู้เดิมฝากมาเลยอันแบบว่าอันเดิมเลยนะ ปกติแบบคนที่ฝากเครื่องให้ต้องแบบบอกก่อนเดี๋ยวเพิ่นไม่ได้บอกเลย แต่ก็บ่เป็นอย่างเนาะ
อือ
อ้า
ไอ้ตัวเอ้ย
ตื่นเต้นแฮงเด้ เดี๋ยวว่าเนาะ หลายแท้ว่า
โอ้ยติดมันสิเอาเอือกนี่ขาที่ออกนี่
เมื่อไอ้ตัว
ว่านี่นี่ก่อนนี่ก่อนก่อน
โอ้ยมันงามเห็นเลย
คุณน่ะ
เอาเลยเอาเลย
อ่าหนึ่งสอง
เดี๋ยวเดี๋ยวสอง
สองเฮ้ย
นี่นะมันงาม
ฟ้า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 
ๆเบิ่งกันเด้อ
นี่
ซื้อเพื่อของเพื่อก่อนเด้อ
จ่ายค่าพัสดุโอ้มีค่าจ่ายพัสดุอีกมึง
ตุ๊กตา
ว้า
ว้ามีตุ๊กตาด้วย
มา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 กันมากัน
แม่นว่ะ
อุ้ยจ่ายค่าพัสดุ
ไม่อยากได้
ว้า เพื่อให้เงินจ่ายค่าเครื่องอีกหนึ่งพันบาท
หนึ่ง
แม่นบ่
แม่นละนาง
พันใบใบไปห้าร้อย
เออห้าร้อยบาทสองอันเป็นพันบาทเออเข้าใจได้หลาย
อืม ใจ
แม่น
เด้อ
หลายๆเด้อ
บอกเบิ่งดูเขาขอเบิ่งเงินบาทเนี่ย
อ่ะ
โอ้ยเอามาแม่นั่นน่ะบ่ต้องทิม
อ่ะ โอ้
อุ้ย
โอ้ยกุ๊กกิ๊ก
คุกกิ๊ก
อันนี้หนึ่งร้อยอันนี้หนึ่ง
ป้
อะไรวะ
ร้อย
านางกุกกิ๊ก
เอาคุกกิ๊ก
เอาค่ะ
อ่ะอันนี้ของตุ๊กตา
หกร้อยบาท
เออหนึ่งร้อยนางอันนี้
เอา เอาไม่น่ะเอาพันหนึ่งไปซื้อมา
อ่ะ
ก็ยังว่าแหละ
อันนี้แม่เดี๋ยว
หกร้อย
ตัวน่ะเบิกหกร้อย
แกะบุมีมี
ก็เบิ่งเบิ่งยังไดว่าพันหนึ่งยังงงอยู่อันนี้ให้ไปห้าวะ
เอาแม่เดี๋ยวอันนี้กุ๊กกิ๊ก
ห้าร้อยอันนี้
ตัวเนี้ย
อ้าว
ห้าร้อยเป็นหกร้อยโอ้ยพอดี
อันนี้น้องอู
น้องฟ้าใส
เอาพูดเลย
มันไถฟ้าใส
อะไรคะ
บอกว่าเออฟ้า
เมนแล้วน้องฟ้า
อันนี้ของฟ้าใสเอาไปให้ฟ้าใส
เอาไปให้ฟ้ามันไม่เดือดล่ะ
อันนี้ของใคร
มันคือหยัง
โบฮูไม่อย่างไข่บังดู
อย่าบอกนะว่ากับแว่นโอ้กับ
เบิ่ง
แพทย์ซีดีเออแพทย์ซีดี
แว่น อ๋อคือกัน
โอ้แนวอันนั้นที่แนววางโทรศัพท์กับแท็บเล็ต
เออแม่นละอ่านแบบ
แนววางโทรศัพท์กับ
แม่อ่าน
ใส่แก้ยังไงเกาะแก้ยังไงเกาะ
แท็บเล็ต
ฟ้าเข้าใจเพื่อนไหม
อุ้ยดีใจแฮงเข้าใจอะไร
ขอบใจเด้ออ้าวเอ้ย
ฟ้า
เด้อ
คำ
ขอบคุณหลายๆเด้อ
เอาแก้ยังไงวะ
อันนี้เกิบผู้เดียวบูฮู
โดย
เอาออกไปก่อนเกือบไอ้มัน
เกือบเกือบใส่ห้องน้ำ
เออคำ
เกือบใส่ห้องน้ำ
อันนี้เฮา
เกือบใส่อยู่เหือนนะคือ
เฮาบ่ฮู้แกะออกมา
นี่
เกือบแม่จันตี้อันนี้
เดี๋ยวป้าไว้นี่ก่อนเนาะ
อ๋อ
เกือบไอ้โต้ยตี้
อูเว้นจอขยายหันเด้
ยาดมแก้ปวดหัวป้า
โอ้โห
โอ้
ยอด
พูดน่ะ
โอ้ยาซ่ายาเนี่ยเด้อ
บาท
ไม่รู้มีอย่างแน่เพิ่นเพิ่น
บ่แม่นยาดม
โอ้
มีอย่างนี้แน่
ตู้ซี่ก็ได้
อุ้ย
ตู้สี่ก็ได้
เอาไปได้
ของ
ด้วย
แล้วไปทางนางกุ๊กกิ๊ก่
ตู้ซี
เอาไปทางนางกุ๊กกิ๊ก
พ่อใครคะ
ตู้สี่ของน้องคุกกิ๊ก
บูพอเพิ่น
พ่อใคร
เลย
บูของพ่อไป
ของพ่อ พ่อใคร
พอจอยตี
น่าจะพอช่วยว่ะหรือของพ่อไปเนาะ
แต่ยังว่าแหละของพ่อ
มีไล่พอเลยเนาะพอไอ้ตัวพอคุกกิ๊กพอน้องตุ๊ก
ของพ่อ
เอาเกือบได้หลายครูแถวะสามครู
ป้าเบิ่งเสื้อตู้ซี่ก่อนเด้องามบ่
คือบ่มี คือบ่แบบ
อุ้ยงาม
คือผู้มีซื้อนะ
อู้
เออ
แม่เสื้อตู้ซี่นะฮักขนาดว้าว
อุ้ย
ไม่
อุ้ยตู้ซี่
ตาย
เข้ากันเลย
มักลูกอีกได้นี่นะ
แม่นแม่นแม่น
อุ้ยพอดีได้ทันแม่
แม่มัก
อุ้ย
แม่น
ไอ้นี่คำ
ถุงมือ
ไม่มากเด้อ
อ้าว
โอ้ตัวนั้นแหงงาม
ตัวนี้แห้งงามแม่ตัวนี้
อุ้ยอุ้ยเอา
โอ้ยเอาของตู้
งาม
คำ
ซี่ได้
อัน อันนี้ อันนี้ปั่นกันเนาะ
โอ้ยลูกตู้สี่ก็ใส่ได้คือกันแบ่งกันใส่
ฟังฟัง
ป้าเสื้อแม่
ไปนี่เนาะ
ป้า
มักไอ้นี่
คุณอะตู้ซี่เสื้อตัว
งามเนาะ
เขาช้าง
งามๆ
เออ
ซื้อ
ป้า
ตัวนี้เข้า
แท้
สร้างซื้อแถวว่า
กับอีแม่ ตัวนี้แม่
ถ้าความงามจ้ะคำ
ว้า
ยาน้ำมันทาตีนกา
แม่จันกับพัดมักกันมาดิ
เสื้ออย่างกับมัก
เกิบ
อ่ะ
ยีให้
แม่จันพัดมัก
เอาไว้
มันตู้สี่ซะจอยมันตู้สี่สี่ให้
กันมาดิ
โอ้เอาไปทางอีนางคุกกี้ของไหน
อันนี้ของเผื่อบูมูล
เอาเขียนซื้อบ่เขียนซื้อแล้ว
เขาบ่เขียนซื้อใส่หั่นนะ อ่ะ
เออแม่นเพิ่นบอก
โอ้มีฮอตตู้เสื้อผ้า
อุ๊ย
แม่สบอกเรือเตาแก๊สวะ
เออแม่ตู้ตู้นั่นเด้บอก
บ่อตู้เสื้อผ้าอ๋อ
ตู้จานตู้เสื้อผ้านั่นเด้
โอ้ นี
อุ้ยมีมีมีจะก่ล้องอุ้ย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 
มีสื่อบ่
มีสอง
บ่มี
มีสอง
กล้อง
มีสองกล้อง
บ่มีซื้อ
มีแต่นามสกุล
อ่ะ
โทรถามเพิ่นเอา
เฮ้ย
อันนี้ก็บ่มีซื้อ
บ่มีกะ
บ่มีแล้วเป็น
อันนี้ของใคร
ของนางคำ
ป่าบ่แม่นติบ่
อุ้ย อยากไหน
อะไรอ่ะฉันไม่เห็นอะไรเลย
บ่ฮู้เสี่ยวอันเด้อเพอเลย
นอน
เพราะว่าบ่ฮู้
เออบัดนั้นก่อน
ทุกคนชุดนอนบ่ฮู้
นี่
อะไร
กาแฟเบอร์ดี้ อันนี้น่าจะเป็นพอน้องตุ๊กตี้อันนี้
บ่มีซื้ออีก
โอ้ย ว่าเป็นตาหัวใช่เนาะ
อันนี้ก็บ่มีซื้อ
น่าจะเกิบ
บ่แม่มีทุ่งมีอันนี้
โอ้สงสัยบ่มีชื่อเป็นของบักตย
เออ
แม่นอย่างนางกุกกิ๊กเกี้ยวทอดหยัง
ชุดนอน
สุดนอนไม่ได้นอนค่ะ
บ่แม่ศพมอน
เว้อ สุดนอน
อ่ะ
ศพมอน
สุด
โศกมอน
หมอนกอด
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 ส่ง
บ่แม่นสู้
ทรง
เอามันคือว่าโตซ้ำเอา
นี่ก็มันเป็นทรง
อันนี้เป็นเกลือ
ว้า ใครอยากได้
งามแท้
อ่าสเปคน้องตุ๊กเลยอ่ะ
งามงาม
ใส่ละอันนั้น
อ่า
ต้องถามเพื่อนต้องโทรถามเพื่อน
โอ้
โอ้ยข่อยมียาสระหัวแล้วบัดนี้
ละ
ไม่บอก
ลูกไล่อยู่ไล่อยู่ลูกอยู่
อย่าสหัวปลา
โดบ
โอ้
มันจะ
เบิ่ง
ยอยากได
หัวบัก
เด้อพี่
้
หลาย
ยาจ้างหัวกับบักไล่
ว่าสิไปซื้ออยู่พอดีขนาด
วีเกิบที่โคตรงามเลย
เบิ่งอันนี้อีกอู้ได้เครื่องหลายแถวว่า
อันนั้นก็
บ่ลูกบ่อ่านเบิ่งซื้อไหน
แม่น
บ่มีนะแม่
บ่มีซื้อแม่
เออพ่อพ่อมีอะไร ตา กาแฟอันนี้ก็งามแท้
ขอน้องตุ๊ก
โทน้องตุ๊ก
ขอน้องตุ๊ก
อะไรที่เป็นอันกาแฟนี่พ่อน้องตุ๊กเลยแหละ
เอานางตุ๊กแว่นเด้อแดง
ป้าเสื้อ
บอกนะอ่านคนบอกซื้อแต่ที่แม่ก็มีแต่อันกล้อง
อ้ายหอม ขอหนึ่งเด้อโดบเด้อ
เสื้อกันหนาว
เบอร์ L
อันนี้ลูกเสื้อลูกอ่ะ
บ่ฮู้ลูกบ่ฮู้ว่าของเพอนี่นะ บ่มีซื้อ
ก็ต้องแก้แก้เบิ้งอันใดสมควรอันนั้น
งามเนาะสุดนอน
โอ้ย อยากได้ แต่มันน่าจะบ่แม่นของเฮาดอก
อันนี้ของแม่นี่มันตัวนี้
เห็นไหม
ว่าเป็นตัวหัวดิเนาะ
เอ้ยอุ้ยนะฮัก
อุ้ยสุดนี้นะคะสุดนี้เฮานุ่งบ่ได้ เฮาคิดว่าเฮานุ่งได้มันสุดนี้
นี่อู้งาม
อืมอยากได้เฮาเมื่อกัน
งามบ่ต้อยมันสิ
งาม
เนาะ
อุ่นเนาะ
งามงาม
เอาไว้
บ๊าย
เออ
นุ่งไปหลวงพระบางเนาะ
บาย
นางคำแม่เห็นหอยอยู่แต่ละนะน่ะ
เออ
ตลาด
เออมันเสื้อแบบนี้แหละ
เอ๊ะตัวนี้ซ้ำเฮาเอ้ยคำ
นะฮัก
ตัวนี้สำเราใช่ไหมทุก
มีตัวน่ารัก โอ้เขายัง
นี
คน
แบบ
่ป้าได้สบู่อาบน้ำหลายแถวะ
ทุกคนตัวนี้ของกุ๊กกิ๊กแม่นปะ
ป้านี่ สบู่แก้วแก้ว
อืมอยากได้
ยาสีแข้ว
ยาซี่แค่มีสองอัน
มีแต่ตัวพัก
ไอยาสีแข้วนี่อีก
เออมีสองอันก็อยู่ใน
โอ้นี่ได้อันทาผิวไปตั้งแขวงละจังสิบ่ได้นะ
อืมโอ้ยฮักไอ้ก๊อฟ
เอ้ยเอาอีกแล้ว
มาเบิ่งดูเขาได้เดี๋ยวเด้เขาได้
เบิร์กอันนี้มันติดส่งอยู่นี่นั่งเลย
ได้หลาย
อ่ะเอ้ยคำเฮ้ย
ตอนนี้ยัง
บ่ต้องลองมีมีเพิ่นเซตห้าวะ
นี
บ่บ่ค่นนี้บ่
เต็มเลยมือนี่
อ้าวเอาดี
บ่บ่บ่
คิวมีของมึงชีวิว
บ่มีแต่โทรถามเพื่อนล่ามันเพื่อนฮับแล้วเขาจังนะ
โทรถามเพิ่นเบิงโทรถามเพิ่นเบิงดู
ๆเออ
โทรเลยโทรเลย
ตัวเดียวบ่มีซื้อแล้วมาไว้นี่
อันนี้เบิ้งก่อนเบิ้งก่อนอันนี้นะบ่ฮู้ว่าแม่นอันเด้อ
เออตัวเดิมบ่มีเสื้อกับคืนลูกตัวเดิมมีเสื้อเราออกไป
อันนี้ห้องตูซี่
อันนี้ไม่อยากเกาะอันนี้แม่เนาะเดินหรอเกาะ
อันวางแท็บเล็ต อันวางโทรศัพท์
ใครยังเด็กเกาะมันใคร
ป้าอันนี้ขอเบิ่งก่อนเด้อของพ่อนี่ต้องเป็นพ่อจ้อยบ่
บ่เออคำ
เอาเอาแกเบิงแกเบิง
ใครพี่พี่ เอานี่ออก
อยากอยากฮู้เด้ว่าพ่อจ้อยนี่ได้อันเด้อเนาะ
ป้าอันนี้คักขนาดเลย ตัวใส่บุถือวะ
ฮะ
โอ้ยเสื้อผู้เด้อ
ถึก
เกียร์
ฮึ
ถึกอยู่เออตัวตัวสี
อ๋อถึกถึก
ป้า
แดงได้
นางค่ะเพิ่นสร้างซื้อ
นี่นะ
อืม
พ่อแท้ว่า
จะพอเดี๋ยวแล้ววันนี้
นี่ค่ะ
ป้าทรงตัวนี้อ้าวทีนี้มันคือเป็นทรงขายาว
อ่า
น่า
อีพ่อมักนุ่งได้หัน
เป็นแล้วอีพอจอยมาก
เสื้ออีกนี่
โอ้งาม
โอ้ถึกใจแล้วเนาะ
โอ้ยอยากได้
โอ้ ย แต่นี่แหงงา
เราอยากได้
อะไรที่ไม่อยากได้บ้างอีหลา
อืมงามเว้ยให้เราสนอผู้เดือใจดีฮะนะ
สวย <laughs> นุ่งได้บ่กิ๊ก
ได้ปะ
ตัวเยอะ
เยอะปุ๊บ
มาเงินเยอะก็เอานะ
อ่าได้ประมาณนี้เนาะได้เสื้อแต่ว่า เพิ่นเขียนซื้อมาหันของกุ๊กกิ๊กเขาของตุ๊กหันเขียนซื้อแบบชัดเจนเลยแล้วก็ของพ่อก็บ่ฮู้ว่าเหลือนั้นละให้ผู้เด้อ
เอออันนี้อันนี้
อันนี้แม่
เอาทุก
ใช่
เพิ่นเขียนว่านี่เด้ออันนี้
คน เอาเสื้อเราวันนี้
ยาคนป่วย
คน
ป้าทุก
ยาคน
แก้
คน
ป่วยแก้ปวด
ปวด
ทุกคนเสื้อกูกิ๊ก
ไงกุ๊กกิ๊กอีกละ
อันนี้ก็กุ๊กกิ๊ก
อ้าว
อันนี้ก็กุ๊กกิ๊กอีกละ
นะอันนี้ก็กุ๊กกิ๊ก
แม่ก็ของอุกิกอ
มันมีป้ายไง
เป็นปะ
เออ
แม่ก็ของอุ
อ้าว
มึงดูโอ้ยเสียกุ๊กกิ๊กอีหลีซะนะ
กิกอ
งามเนาะ
งาม
งามแท
โอ้
้
โอ้เพิ่นกับตัวเดยวสิให้เพิ่นก็เขียนใส่เด้อันนี้แม่นหยังเนาะ
เอาของตู้ดิของตู้ดิ
เออมา
บ่บ่เห็น
เอา
ตุ๊กบ่มีตุ๊กมีแต่อันตัวนั้น
เฮนซีดีเอาให้ซีดีเอาแม่นดูวะ
โอ้แม่นอันขยายจอ
ไม่นี่ว่าข้างหลัง
ตัวตั้งอ่ะนั้นตัวตั้งโทรศัพท์กับแท็บเล็ต
อักตัวไปตั้งกันเลย
เออ
โอ้
เหรอบัดนี้
ได้เกือบสองคู่
เกือบอีกแล้ว
เกิดอีกแล้วฮะ
ต้ยท่งมือสาวของ
ห้องเท้าอีกแล้วกิ๊ก
โอ้โห
ของเฮา
เห็นอูแต่งกินโหด
โอ้ตัวนี้ของเฮาแน่นอนเฮามั่นใจแม่นบ่
ตัวนี้ก็งาม ตัวนี้ก็งาม ตัวนั้นก็งาม
สามสิบแปด
เฮาก็สามสิบแปด
สามสิบแปดลูก
โอ้
เฮา
เฮา
ยก็สามสิบ
ก็สามสิบ
ก็สามสิบแปด
แปด <laughs> ตีนซ้ำกันหมดเลย
ปีนั้นตุ๊กก็สามสิบแปด
แต่ว่าอันนี้เราต้องไปประกอบอันนี้นะ
เออฮู้เข้าใจแม่เคยมีเห็นบ่
แม่นแม่น
ลอง
ท
เอ้า
ลอง
งมือป้า
ได้สองอัน
ป้า
ได้เครื่องหลาย
พุ่นน่ะ
เกิบน่ะไล่นะแม่ป้า
แท้ ป้าขอบใจหลายๆเด้อที่ฝากเครื่องมาให้บอกหลาย
แต่บ่ฮู้ว่าของเพิ่นกับของ
ป้
เดียว
เพิ่นเลย
าจะว่าแม่อันเดอว่าลายแท้ลายวะ
ที่ฝากเครื่องมาให้หลาย
แม่น
ตัวนี้นี่ต้ยหนูถือบ่ได้เตย
หลายๆอย่าง เดี๋ยวสิแบ่งอัน
อืม
ยาซาหัวนี้ให้น้ำพริกแกก่อน นี่
หลายอย่างมาก
ป้าขอบใจหลายๆเด้อที่ฝากเครื่องมาให้ อัน น่าจะเพิ่นน่าจะอายุหลายแล้วเนาะเอิ้นพ่อเอิ้นเพิ่นว่าพ่อวิสัยซะ
อายซะพี่พี่พี่
เออเอิ้นว่าพี่ก็ได้เนาะ
เรียกพี่ได้ไหม
เรียกพี่ได้ไหมได้สิลูกเหรอ
ขอให้ อ่า ขอให้อายหรือว่าบ่ฮู้ว่าเพิ่นอายุหลายอายุน้อยส่ำใดเนาะ
ขอให้อายหรือให้พ่อ
ขอให้อายหรือให้พ่อ
โอ้ยพอดีเลย
ที่ฝากเครื่องมาให้มีสุขภาพแข็งแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีขอให้เจริญเจริญในหน้าที่การงานเนาะฝากเครื่องมาให้แถมยังฝากเงินค่าเอาเครื่องให้อีกเนาะ
ครับก็ดี
<laughs> แล้วก็โบโบบอกอีกได้ว่าอันว่าฝากมาตอนใดอันเดือนะค่าขนส่งบ่โทรหานี่บ่ฮู้เลยว่าเพิ่นฝากมาให้
แล้วก็บ่ฮู้ว่าเป็นของไผแน่ของไผแน่
เออ ตอนนี้ก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นแม่นผู้ใดอีก
อุ้ย
แต่ว่าเพิ่นมีเบอร์โทรอยู่นี่
นางนั่น
เดี๋ยวอูสิโทรหาเพิ่นเบอร์โทร
เออ
เออโทรถามเพิ่น
อยู่นี่ โทรถามเพิ่นโอ้กูกิ๊ก
มีมีตู้กับกุ๊กกิ๊ก
โอ้ยนางกุ๊กกิ๊กเพิ่นเฮ็ดละ
พอดีเว้ย
ถ้านางกุ๊กกิ๊กเศร้าน้อยลองสานเฮ็ดแล้ว
นางกุ๊กกิ๊กได้เสื้อตัวนั้นที่เหลือของลูกนะตู้
ใส่มาดูกิ๊กใส่มาดูใส่เสื้อเบิ่งใส่เสื้อเบิ่ง
แต่ก็แม่
อันนี้ของฟ้าใสเอาไปให้ฟ้าใส
แต่ก็ แต่ก็เฮาบ่ฮู้ว่าเฮาใส่
แต่เพิ่นใส่นี่น้ำเดียวอ่ะ
เออแต่แต่แต่
แสดงว่าเพิ่นหากับฟ้าเลยเพราะว่าเขาก็อันฟ้าเอาคลิปเฮากับตอนว่างนั้นนั้น
โอ้
อืมเพิ่นน่าจะเห็น
โอ้ว่า
แม่น
ตอนนั้น
แม่นแม่น
อ่าน
ใส่เบิ่งดูใส่เบิ่งดูกิ๊ก
เกิดไม่เกิดไม่รู้ว่าเป็นของใครแต่
ใส่เบิ่งดู
ใส่เพิ่นเบิ่งแน่
ฉันชอบค่ะ
สอบสันจัง
อะไรบ้างที่ฉันไม่ชอบ
สันจังให้นะ
เออไหน
เอาไปตอนนี้ไม่ได้
โอ้โห
โอ้ยงามดิ
งามงามงาม
ป้าเด็กแรกเลย
อากิ๊กคือว่างามแต่กิ๊ก
ก็เสื้อกับเสื้อนะเกอร์มาเข้ากันเลย
อ่ะเกือบงาน
เกือบอีก
โอ้ยทาง
โอ้ตายเสีย
บ่แม่นเกิบเฮา
ลืมแต่ส่งวันนี้นะ
เฮาบ่ฮู้เกิบ
อันนี้แม่แก้ตัวนี้เบิ้งก่อนแม่เป็นอะไรบ้าง
เอาแก้เบิ้งแก้เบิ้ง
ผ้าเสื้อเป็นอะไรบ้าง
เอ้ยแม่เอาเอากล้องนี้มาแกะลืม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 
เออตัวนี้เด้อเด้อ
อุ้ย
ทุกคนกล้องนี้คือกันกล้องนี้มีเครื่องมาแบบโบฮู้คือกันกล้องนี้นะ
เอามีดมาให้แม่ดู
มีจะคำ
แต่ว่าอู้แกะไปแล้ว
นี่แม่ป่าเกิบมันต้องแม่นของเฮา
อ่าอู้ว่าสิมาแกะพร้อมอันพอดี พอดีกล้องนี้มาแล้วกล้องนี้ฮันโทรหากันเลยว่าจะเอามาแกะพร้อมกันนี่
อันนี้นะ
เป็นเสื้อซองเนาะ
เป็นเสื้อ
เป็นเสื้อซอง YouTube ของซองหนึ่ง
ของไข่ได้บอนี่นะ
อืม
อืม ได้อยู่จากโตนี่
ห้าตู่
ห้าโต ซอง YouTube
เสื้อแขนยาวอีกอู้งาม
วัดเส ลานนากอก
โอ้แขนสั้นอุ้ยเท่ดีได้นี่นะ
นี่
ใช่ป่ะเพิ่นแกะลงเลย
เพิ่นฝากมาให้ ว้า
เฮา
โปรโมทไปในตัว
โปรโมทไปในโต
เอาเอาโทรศัพท์มาเบิ่งดูเขาลองค้นหาซ่องเพิ่นหน่อยมันสิเห็นแบบใด
วัดเสลานากอก
วัดเสรานากอกน่าจะเป็นนา
น่าจะเป็นช่อง YouTube ของวัดเนาะ ของพระ
โอ้ ยเพิ่นไปให้น่ะซอง
คิดว่าน่าจะแมน
เนาะ
นี้น่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาเขาต้องเสิร์ชหา
อ่ะเสื้อตามนี้
เสร็จมึงดู
โอ้ย
มันอย่างก็วัด
ตุ้ย
หืม
ลูกเอาไปประกอบแล้วใส่เครื่องลูกใส่อยู่ไว้เหือนนะเด้อเออแม่น
โอ้พอดีสนะ
ลูกมาแล้วลูกก็ใส่หัน
กูไม่เอามืออะไรด้วย
อืมเอา
<laughs> ประกอบอะไรอยู่นี่
ลา ลาลาลาแม่นครอบผู้เด้อล่ะแม่ป้าลาแม่นครอบผู้เด้อ
เอาเมื่อได้อยู่ได้ล่ะเนอะ
เอ้า
นี่เห็นแล้ว
นี่
มีคนที่แปดมีที่สามร้อยสี่สิบสี่เป็นเป็นพระเนาะ
อ๋อ อ๋อเพิ่นเป็นพระ
ป้าตุ้ย
ขอบใจหลายๆเด้อที่ฝากเสื้อมาให้คุณน่า
ลูกแหละที่ได้ประกอบนะตุ้ยได้เป็นมัดคุณตุ้ยเอ้ยตุ้ยเอ้ย
อ้าวแล้วแม่นข้องแม่ป้าบ่แม่ป้านี่นะแม่นข้องแม่ป้าบ่
คักเนาะ
อะไรก่อนแม่
ตัวนี้กะอเนกประสงค์เลย
แล้วหัวก็
เออ
นี่อุ้ยงาม
ครบเซตเลยโอ้ข่อยหู้แล้วเป็นอย่างมันคือเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้หลายเพิ่นเป็นพระนั่นเอง
บอ
โอ้ยคนละซ่อง
คนละซอง
ซองนี้เลยลูก
โอ้โห
ของละอันได้
ขอโทษเด้อขอโทษหลายๆ
<laughs>
ตุ้ยเมากูทื่อ
แต่ว่าตัวนี้นี่
แกะตะเกากันเด้อ
ตัวนี้นี่มากอีหลีตัวนี้
สบู่กานกแก้ว
สบู่คู่ใจ ฮุกหน้าก็ได้ ฮุกตัวก็ได้
ฮุกแข้งฮุกขาฮุกฮุกบอลทุกการพันแนว
ฮุกตีนแล้วมาฮุกหน้าเนาะ
ฮุกตีแล้วไอ้ฮุกหน้า
โอ้โห ก็เคยมีอยู่ได้ล่ะ
เอ้าปันกันคนละโตเสื้อนะกุ๊กกิ๊กอันนี้เสื้อซองอันนั้นได้แล้วบ่
เอามาให้แม่ได้ตัวน้อยเด้อ
ได้แล้วเนาะ อ่ะ
ตัวน้อยบ่นี่
โอเอ็กซ์ แอล อันนี้นะบูมีตัวน้อยนะแม่
บ่เนาะ
เราได้ด้วยนะเนี่ย
อืมมีตัวเอ็ม
ตัว เอ็มเนี่ยพูดได้
ตัวเอ็มอยู่นำเฮา
ให้กุ๊กกิ๊กซะตัว เอ็ม นะ
ป้าเขาเบอร์อย่างวันนี้นะ
โอ้ เอ็กซ์ แอล
เอ็กซ์ แอล เมื่ออันนี้นะ
เอ็กซ์ แอล เขานะ
เอาเป็นแต่ตุกนุ่งตัวใหญ่ๆจังงามป้า
ไอ้ตุ้ยเด้
ได้เครื่องหลายเอาเทลว่าเนาะขอบใจหลายๆเด้อไอ้ต้อยเอาอันอายาเศร้าหัวเนาะ
ให้ไอ้ต้อยอันนึง บอกไอ้ต้อยสบู่กันนกแก้วก็
เอายาซาหัว
กากา
เอา
พอแล้ว
นกแก้ว
ยาซาหัวกับสบู่กับนกแก้วไว้เดินทาง
กัน
ไปเดินทาง
การโดแก้วแกตีจะลดหัวนะคะ
กับกับเอากับเอาอันนี้อันนึง
อันเดินนั่นนะ
กาม่อง
ยากระมอง
ยากระจอก
อ่ะทุกคนกะคลิปวิดีโอนี้กะลาทุกคนไปก่อนเนาะก็ขอบใจทางอ้ายหรือว่าพ่อวิสัยบุญนาคเนาะที่ฝาก
กุ๊กกิ๊กเข่าเนี่ยกุ๊กกิ๊ก
เบิ่งกัน
เครื่องมาให้ขอบใจอีหลีเนาะขอบใจหลายๆขอให้อยู่ดีมีแฮง
ใจเด้อให้อยู่ดี
แม่
ความเจ็บอย่าได้ความใครอย่ามีเด้อ
มี
แม่น
ขอบใจหลายๆเด้อบ๊ายบาย
บายพาเออขำเต็มจอเลย
โอ้โห
เต็มเลย เต็มเต็มเต็มมากเลย
เอาลองใส่บันหนึ่งพี่ท้ายเอา
เอาใส่มึงดู
ลองตั้งมึงดู
เต็มจอเลยได้
ตั้งเลยเดี๋ยว
เดี๋ยวชีดให้เบิ่งเด้อ จึ๊บ
แล้วมันเห็นแล้วเด้อ
แล้วแม่นเด้อ
เอาอันนี้ดิ
แล้วเรียนเห็นหวะ
อืม
มัน
ชิเด้อ
คืออย่าง
เอาเร็วเห็นอันนี้ดิ
โอ้
มันเป็นแว่นขยายได้
เดี๋ยวนี้มันเป็นแจนี้มันเป็นแว่นขยาย ดิ
เป็นขยาย
เออโตข้าเจ้าโฆษณาหนนะบ่ฮู้ว่าฮะ
อ๋อ
เบอร์สี่ว่ะนางกิ๊กเบอร์หนึ่งสี่สิบสี่สิบสี่สิบเอ็ด
ปันกันวะ
เบอร์สี่สิบเอ็ด
แต่ก็เขียนไทยได้ล่ะที่
เบอร์น้อยสุด
อืม
ละว่ะ หุ้ยติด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 
เฮ้ย
มีเตอร์มีเตอร์ ฮัลโหล
เหรอ
ฮัลโหลเจ้าสบายดีอันนี้เป็นเบอร์ของอ่า อ่าพ่อวิชัยบุญนาคบ่เจ้า
แมน
เอ้ย <laughs> ได้รับของแล้วเด้อ
ไอ้ของกล้องน้อยคือกล้องใหญ่
อ่ากล้องกล้องใหญ่ตัวที่กล้องสีอันสีม่วง
สิบ สีม่วง
เจ้า
กล้องอันใหญ่แล้วสีม่วงบ่
โดยแม่นแล้วตัวที่ยี่สิบเอ็ดกิโล
เออสาวสาวกิโลกับกล้องน้อยเห็นบ่
กล้องน้อยแม่นกล้องตัวที่เป็นเสื้ออันตัวแม่นบ่
เกือบ
กล้องน้อยมันสิมันสิมีไอ้ มันแยกออกแล้วมัน มันมันใส่เกินไปยี่สิบเอ็ดกิโลเขาให้ใส่ยี่สิบกิโล
มันมีกล้องตัวนี้
ก็เลยเอาออกเป็นกล้องน้อยของไปรษณีย์กล้องใหญ่เป็นพลาสติกบ่
มันมีแต่กล้องเดียวเลยเจ้า
มันมีสองกล้อง
ต้องกลับไปเอาเยอะคำ
มันมันมันมีแต่
กล้องกล้องกล้องน้อยมันสิเป็นกล้องของไปรษณีย์
กล้องตัวนั้นอันฝากฝากใส่อีหยังมาใส่เสื้อว่ะ
บ่มันกล้องน้อยน่ะมันสิมีไอ้ มันสิมีไอ้ ลมมีฟองน้ำแล้วก็มีแปรงแล้วก็มีไอ้อิหยังสามอย่างอ่ะ
อ๋อยังบ่บ่บ่อันอู้ได้แต่กล้องเดียว ได้กล้องเดียว
กล้องใหญ่เห็นบ่
โดยได้แต่กล้องใหญ่ตัวตัวที่กล้องตัวที่เป็นอัน
กิโล อ่า อัน
เป็นอันไปรษณีย์บ่
เห็นเห็นเงิน
ของเรานะ
ได้
เกินไป
เห็นเงินอยู่ในหันบ่เงินในซองบ่
เห็นเห็นเจ้าเห็นเห็นมีเงินหก
อ่าอ่าอ่า
โดยมีเงินหกร้อยบาท
นึก เออนึกว่ามันนั่นลืมเอาใส่ เออเห็นอยู่
<laughs>
เห็นอยู่บ่
เห็นเห็นเห็น เข้าใจหลายๆเด้อฝาก
อ่า
ห้ามเพิ่นไม่ว่ามัน
ของมาให้เออแล้วสิถามเครื่องงานอันตัวที่อันเขียนชื่อ
ไม่ซื้อ
หมายชื่ออันให้กุ๊กกิ๊กให้กุ๊กกิ๊กกับตุกเนาะแล้วก็แม่ตู้สีแล้วก็ตัวของพ่อแม่นให้พ่อได้พ่อจ้อยหรือพ่อบัวไล
พอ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 ตุ๊กตาล่ะ
อ๋อพ่อตุ๊กตาให้พ่ออันนั้น
เน่
เกือบเดะ
แล้วอันแล้วเครื่องอันตัว
เกือบเลยบัดนี้
แล้วแล้วเครื่องตัวอื่นๆที่อันที่บ่ได้หมายอันเดมให้
เอาเอาที่ที่บอก
เดี๋ยวตัวนี้มีชื่ออยู่
ไอ้
ซื้อ
อันนี้
ไอ้
พอ
ของพอ
ของพอตึกตึก
ไอ้ตู้ตู้เสื้อผ้านี่วะ
มีมีสองอันตู้เสื้อผ้ามีสองอัน
ตู้เสื้อผ้าสองสองอันกับของ ของไอ้ตุ๊กตาล่ะ
อ๋อ
รองเท้ารองเท้าสองคู่มันบ่
อ่าแม่นแม่นแม่นอัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ของตุ๊กตาเบอร์ห้าก็เบอร์เบอร์ห้าก็เบอร์สามสิบ
แม่นแม่นแม่นสามสิบแปดแม่นของตุ๊กตาแม่นบอก
สามสิบแปดสามสิบ
อันซ่องซ่องตู้
พูดแล้วไม่ไป
ตุ๊กตาแล้วก็เสือเสือเสือกัน
เสื้อผ้าที่สอนแม่นหมดบอก
เออ
หนาวมันมีสามตัวบ่ ของกุ๊กกิ๊กตัวหนึ่งที่ที่เขียนน่ะ
มีแล้ว
แม่นแม่น
แล้วก็ชุดนอนชุดนอนก็สิมีสองชุดบ่
แม่นแม่นแม่นเจ้า
ว่ามันมันสั่งเขามันสั่งเบอร์เบอร์ L แต่เขาส่งเบอร์ M มาหันใส่บ่ได้ก็ให้ให้ให้กุ๊กกิ๊กเด้อ
เออเอาตัวนึงอันนี้
ได้
เออ
ได้
ได้แล้วอันโตที่อัน
เออตัวหาว่า
อันอีหยังเกาะ
เสือเสือเสือลายลายกันหนาว
อันโตที่อัน
เลือเสือเสือลายแขนยาวสองตัวเสือกันหนาวก็ของของตุ๊กตาล่ะ
อ๋อโดย
เอฟซีอันเพิ่นกลางหัวใจตัวเพิ่นเข้ามา
แล้วอัน แล้วแล้วโตอันกาต้าเขาจะเอิ้นอีหยังเกาะอัน
ตู้เสื้อผ้า
ตู้เสื้อผ้าของตุ๊กหมดแม่นบ่
ของตุ๊กเบิดหันหันบ่นั่นกันหันหันสิแบ่งก็แบ่งบ่เป็นหยัง
อ๋อของตุ๊กหมด
ของ เดี๋ยวของตุ๊กยังมีต้องไปให้ไหมของบ่ทันได้มาอยู่
อ๋อโดยโดย
นี่แหละเนาะทุกคนนี่ก็เป็นเครื่องที่พ่อวิสัยบุญนาคเพิ่นฝากมาเฮอเนาะกะมีเครื่องหลายหลายๆอย่าง แต่ว่าเครื่องทั้งหมดกะเพิ่นฝากมาให้น้องตุ๊กเนาะน้องตุ๊กเองก็บ่ฮู้โตคือกันว่าเพิ่นฝากมาให้เนาะก็มีประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะก็ได้โทรลมนำเพิ่นเป็นที่เรียบร้อย ขอบใจหลายๆเด้อสำหรับเครื่องฝากดีใจหลาย